เวลาเนี่ยแหละครับ โดยสภาพการก็เป็นอย่างนั้นลองดูดิครับสองครั้งก่อนหน้านี้มาเถอะ ตั้งแต่ นะครับตั้งแต่ยุครสชรสชที่ยึดอำนาจเนี่ยนะครับ และก็ให้นายอานันท์ปันยารชุนเป็นนายกรัฐมนตรี ก็อยู่ได้ปีเศษนะครับ และขณะเดียวกันขณะนั้นคนก็การเคลื่อนไหวก็เป็นปกติ นักวิชาการเนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์นู่นวิพากษ์วิจารณ์นี่จัดชุมนุมนู่นนี่นั่น แต่มันก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เป็นปกติรัฐบาลก็บริหารไปรสชก็ยังอยู่ ไม่กระทบกระทั่งระหว่างกัน การกระทบกระทั่งระหว่างกันนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุตอนไปสืบทอดอำนาจครับไอ้นั่นแหละครับที่กลายเป็นปัญหา เพราะว่าตอนที่ยึดไปเนี่ยนะครับ แล้วก็รอระหว่างการจัดการการเลือกตั้งไม่มีการกระทบกระทั่งอะไรแรงๆนะครับหยิกแกมหยอกนะครับ เป็นธรรมดากันระหว่างกันนั้นนะครับมีการชุมนุมที่นั่นที่นี่มีการจัดฟอเสวนาที่นั่นที่นี่ ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับในช่วงระหว่างปีกว่าๆเอาดูกันนะครับยุคใกล้สุดปีสี่เก้า พลเอกสนธิบุญยรัตกลินยึดอำนาจ พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี พลเอกสุรยุทธ์ก็อยู่ตามกำหนดนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับในขณะที่เป็นนายกรัฐมนตรีมีการชุมนุมบ้างมีการจัดวิพากษ์วิจารณ์เสวนาบ้าง ก็บรรยากาศก็ไม่มีอะไรนะครับก็กันตามกำหนดครบถ้วนนะครับประชามติรัฐธรรมนูญเสร็จจัดการเลือกตั้งเสร็จพลเอกสุรยุทธ์ก็ไปตามกำหนดเห็นไหมครับ มันไม่มีบรรยากาศอะไรเลยแต่ว่าในขณะนี้ผมก็ ในเรื่องความวิตกกังวลนั้นแต่ละฝ่ายก็มีสิทธิ์ เพียงแต่ว่าถ้าแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดนะครับที่ผ่านมาการใช้ความละมุนละม่อมนะครับ ไม่ล้างผลาญกันอีกฝ่ายหนึ่งนี่นะครับก็ถือว่า บรรยากาศก็ไปค่อนข้างที่จะดีกันอยู่แล้ว นะครับบรรยากาศที่มันเป็นในขนาดนี้นั้น เพียงแค่ส่งรัฐมนตรีศึกษาเข้าไปนั้น ไปแลกเปลี่ยนเขาอย่างตรงไปตรงมา เหมือนเวลานี้นะครับที่นัดแต่ละกลุ่มไปให้แสดงความคิดเห็นเรื่องการปฏิรูป และคนที่ดำเนินการเนี่ยนะครับกับคนที่ถูกเชิญมานั้นตกลงกันว่าพูดได้ทุกเรื่อง นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะถูกดำเนินการอะไร ถ้าเป็นบรรยากาศอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เราจะได้ร่วมหาทางออกด้วยกันหมายถึงเราที่ว่าคือระหว่างรัฐบาลกับนักวิชาการ นะครับถ้าเป็นบรรยากาศแบบนั้นเนี่ยนะฮะ ผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยนะครับเขาเป็นคนไทยทั้งนั้น เพียงแต่ว่าแต่ละคนก็มีสถานะและมีความเป็นตัวตนนะครับแล้วก็มีจะมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับในเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรี พอพูดว่าจะต้องอนุญาตกันก่อนเนี่ยโอ้มันกลายเป็นโอละพ่อเลยมันยิ่งขยายลามกันไป ต่อมาอย่างที่ผมบอกนะครับต่อไปนะครับเขาก็จับทางถูก และก็จะมีข่าวทุกวันนะครับจะประกาศจัดงานอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปประกาศให้เลิกรุ่งเช้าสถาบันนู้นก็ประกาศจัดงาน ต่อมาเขาจัดให้เลิกหน้าข่าวเขาจะเป็นอย่างนี้กันตลอดถ้าไม่แก้ไขปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นการชี้โพรงให้กระรอกหรอกแต่เพียงแต่ว่า ถ้าจะเดินกันแนวแนวทางลักษณะแบบที่ปรากฏกันอยู่เนี่ย มันจะกระทบกันทักวันอย่างไรนะครับแล้วก็ลามแบบที่อาจารย์สุกรีเขียนกลอนเนี่ยไปอาจารย์วิโรจน์ แล้วมันก็จะต่อเนื่องกันไป ทั้งที่เรื่องมันไม่ได้มีอะไรเลย คือถ้าฟังนี่นะครับผมเองก็สดับตับฟังดูว่าเอฟฟอร์ที่ธรรมศาสตร์ที่เขาพูดอะไรกระทบกระเทือนหรือเปล่า ว่าโดยเนื้อแท้เนื้อหาไม่มีอะไร แต่มันเป็นข่าวใหญ่ทั้งที่จริงเนื้อหาเนี่ยครับที่วิทยากรพูดอ่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นประวัติศาสตร์ นะครับที่คนที่ศึกษาก็รับรู้กันอยู่แล้ว มันไม่เนื้อหาเนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่ามันเป็นเรื่องเพราะนะครับหนึ่งพอไปให้หยุดแล้วก็เชิญตัวไปสอนอ อันนั้นเลยครับที่มันกลายเป็นเนื้อแทนเนื้อหาที่มีการเสวนากัน และวงเล็กๆวงเล็กๆความจริงก็รู้กันไม่กี่คน แต่พอขยายเนี่ยนะครับพอเรื่องนี้ขยายมาเป็นวงใหญ่นั้นมันได้ลุกลามเข้าไปนะครับเหมือนกับกรณีเห็นไหมครับกรณีมหาลัยเชียงใหม่นะ พอเรื่องที่หนึ่งไม่ได้เขาก็เรื่องที่สองเอาเรื่องปี๊บง่ายๆเลย นะครับมาห้ามปี๊บอีกทีนี้เอาเห็นไหมมันมันจะกลายลุกลามกันไป ผมเองเนี่ยนะครับที่นั่งแสดงความรู้สึกอันนี้เนี่ยนะครับเพื่อต้องการจะแลเห็นว่า เวลานี้เราก็มีบรรยากาศที่ดีกันพอสมควรนะครับหนักนิดเบาหน่อยกันนะครับ หยิกกันบ้างนะครับสะกิดกันบ้าง ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเพราะมันไม่ได้เป็นบรรยากาศของการล้างผลาญต่อกัน หรือการประนามหยามเหยียดการต่อสู้ชนิดที่ทนกันไม่ได้ระหว่างกัน มันไม่ได้มีบรรยากาศอย่างนั้น เพียงแต่ว่าท่วงทำนองกับความรู้สึกโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางการข่าวระหว่างกันนั้นเนี่ย เราก็ควรที่จะวิเคราะห์ นะครับและอะไรที่มันไม่เป็นปัญหา ก็อย่ามองให้เป็นปัญหา เพราะที่ไม่เป็นปัญหาถ้ามองอย่างมีปัญหาเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องอื่น ในประวัติศาสตร์ทางการเมืองเนี่ยนะครับ เรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทั้งนั้นนะ สิบสี่ตุลาเนี่ยนะครับจบแล้วนะครับแต่ว่ามันมีเหตุหลังจากจบ เห็นไหมครับ สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดมันไม่มีใครคาดคิด เพียงแต่ว่าณขนาดนี้นั้นเนี่ย ถ้าเรายังอยู่ในห่วงเวลาที่มีการพูดคุยกัน ได้ความเห็นแตกต่างกันได้ มีกระบวนการจัดการกันได้ท่วงทำนองยังมีความเป็นมิตรไมตรีกันอยู่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน บรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ นะครับผมก็เสนอความเห็นว่า เมื่อรัฐมีกระทรวงศึกษาธิการมีรัฐมนตรีว่าการเนี่ยนะครับทบวงมหาลัยเนี่ยนะครับก็อยู่ในส่วนแท่งนั้น ของกระทรวงศึกษาก็จัดปอสิครับ รัฐมนตรีศึกษาจะกลัวอะไรก็เดินทางเข้าไปมหาลัย ไปธรรมศาสตร์เลยนะครับแล้วก็เชิญหกสิบคนนั้นมาว่ากันหรือจะเชิญผู้บริหารมหาลัยมานั่งคุยแลกเปลี่ยนคนไทยคุยกันได้เนี่ยนะครับถ้าบรรยากาศแบบนี้เรื่องนี้จะง่ายเลย และก็กลับมารายงานนะครับนายกรัฐมนตรีมันไม่ได้มีอะไร นะครับในวงวิชาการเขาก็ว่ากันแบบนี้ ซึ่งนักศึกษาเขาก็เรียนกันอยู่แล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกว่ามันจะนำไปสู่นะครับปัญหาที่ใหญ่กว่า แต่ว่าถ้า ถ้าห้าม นะครับแล้วก็หยุดในลักษณะอย่างนี้ มันจะไปเร็วมากกว่าที่เขาจะ นี่ความเห็นผมนะแต่ว่าถ้าวิธีการง่ายที่สุดก็คือว่าเอาก็นั่นก็คุยกันนะครับวางกรอบวางรูปแบบกันยังไงนะครับอยู่ประมาณเนี้ย นะครับนักวิชาการที่มีความรู้สึกว่าไม่ต้องต้องขออนุญาตเขาก็อึดอัดเอาไม่ต้องขออนุญาต แต่ว่าตกลงกันแลกเปลี่ยนคุยกัน ถ้าเป็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยนะครับกระทรวงศึกษาก็สบายสบาย นะครับมาเล่าให้ฟังในคอรอมอ ว่าไปคุยกันมาแล้วนะครับตามหนังสือพิมพ์ลงก็ทุกคนก็แลกเปลี่ยนเนื้อหาสาระกัน ถ้ามันจบลงแบบนี้ผมเชื่อว่าเรื่องนี้ไม่ยากเลยนะครับเพียงแต่ว่า จะดำเนินการอย่างนั้นกันหรือเปล่าคือถ้าไม่ถือตนกันอะไรกันเนี่ยนะครับบรรยากาศมันจะง่าย เพราะว่าเรื่องที่ยากๆเนี่ยนะครับเราเองก็คงจะแลเห็น นะครับการบ้านการเมืองนานาชาตินะครับตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน นะครับถ้าแก้ไขปัญหาด้วยความละมุนละม่อม ทุกอย่างนี้นะครับ ที่เรามักจะพูดเสมอว่าสงครามไม่มีวันจะแก้ไขด้วยสงคราม เลือดไม่มีวันจะล้างด้วยเลือดและจะจบ มีแต่ความอาฆาตมาตร้ายมีแต่ความคับแค้นหลังจากนั้น แต่สงครามมันจบลงที่สันติภาพ มันจบลงที่วงนะครับที่มีการเจรจาให้หยุดฆ่ากัน มันไม่ใช่ว่าใครฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งชนะแล้วมันจะจบ เราเห็นสงครามเนี่ยนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันมันเคยจบที่ไหน มันอาจจะจบในขณะหนึ่ง แต่ระยะยาวก็ไม่จบ และก็สงครามที่ไม่มีวันจบ เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าสงครามไม่จบลงที่สงคราม ที่สุดของนักรบก็คือไม่รบ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบรรยากาศแบบเนี้ย มันควรจะเกิดขึ้นคนมีอำนาจสูงสุดต้องใช้อำนาจได้น้อยที่สุด ถ้ามีอำนาจมากใช้อำนาจมากอำนาจมันก็ยิ่งลด แต่ว่าถ้าใช้อำนาจน้อยอำนาจก็ยังอยู่ และยิ่งมีอำนาจมากขึ้นกว่าเดิม แต่ว่าส่วนใหญ่นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากที่จะปฏิบัติกันแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้เนี่ย คือเวลานี้ไม่ใช่ทุกเรื่องเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรี แต่ว่าเมื่อมีคณะรัฐมนตรีแล้วก็ต้องแบ่งงานกันทำเงินเดือนก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่หรอกรัฐมนตรีกับนายกเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าวิธีการการจัดการนั้นเนี่ย นะครับเพียงแต่ว่าตั้งหลักและมีสติซึ่งกันและกันหรือเปล่า เพราะผมดูอาการแล้วเนี่ยนะครับสักพักก็จะสะสม นะครับสะสมปัญหาสะสมปัญหาแล้วท้ายที่สุดก็ต้องระเบิดอารมณ์กันมา ทั้งสองฝ่าย ซึ่งก็ไม่ควรจะต้องเจอบรรยากาศกันอย่างนั้น บางคนก็บอกว่าคุณจตุพรนั่งไปพูดทำไมนะครับรอให้มันเกิดปัญหาไม่ดีกว่าเลย ผมไม่ต้องการบรรยากาศแบบนั้น นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าเส้นทางณขณะนี้เนี่ย ถ้ามันไปตามที่ว่านี้จริงเนี่ย หมายความว่าวางรถแมพแล้วก็เดินไปตามนี้เป๊ะนี่นะครับมันมีปัญหาอะไร ก็เป็นเรื่องนะครับที่ทุกฝ่ายก็เห็น และก็รู้ว่าต้องเดินกันในแนวทางนี้กันทุกฝ่ายกันอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าผมก็บอกว่าอย่าอย่าตีตนไปก่อนใคร ถ้าพูดภาษาผู้นำก็ว่าอย่าไปมโนนะครับ คือเรื่องมันยังไม่เกิด บางคนถามแล้วถ้าเกิดก็ให้มันเกิดซะก่อนนี่ครับแล้วเราก็คิดอ่านกันแต่ว่าณขนาดนี้เนี่ย เวลาศาลเขาจะวินิจฉัยเนี่ยคือมันยังไม่มีเหตุ นะครับถ้ายังไม่มีเหตุก็ไม่มี การเปลี่ยนแปลงผลใดๆขณะนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมเชื่อว่านะครับเมื่อณขณะนี้ถ้ามันเดินท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้ รัฐบาลก็บริหารตามเวลาที่ประกาศกันเอาไว้ นะครับส่วนนะครับการขั้นตอนการร่างรัฐธรรมนูญที่มาของการปฏิรูปประเทศไทยนั้น มันก็เดินไปตามนะครับโรดแมปของแต่ละส่วนกัน อย่าได้นะครับอย่าได้วิตกอย่าได้มีความระแวงซึ่งกันและกันนี่คือทุกฝ่ายเพราะฉะนั้นณขนาดนี้เนี่ยนะครับที่เราแลเห็นก็คือว่า บรรยากาศของบ้านเมืองนั้นนะครับถ้าแก้ไขปัญหากันไม่ตรงเนี่ยนะครับ เรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ และมันจะไปเร็วมันจะลุกลามชนิดที่เอากันไม่อยู่ นะครับประวัติศาสตร์ลองไปศึกษาความละเอียดอ่อนนะครับมันคาดไม่ถึงกันทั้งนั้นแต่ถ้าว่าเนี่ยนะครับถ้าเรามีสติระหว่างกันนั้น เราก็สามารถที่จะคิดอ่านกันได้แต่ผมยกเมื่อกี้ยกกลอนของ อาจารย์สุกรีเนี่ยนะครับเจริญสุขเนี่ยเห็นมันพัฒนาการไปไกลมาก นะครับมันอยู่ที่ว่าใครคิดอะไร นะครับใครจะจินตนาการกันแบบไหนอารมณ์ความรู้สึกกันอย่างไร นะครับบางคนก็บอกว่านี่เขียนให้อาจารย์วิโรจน์หรือจะเขียนให้ใครกันแน่ คือมันอยู่ที่อารมณ์ความรู้สึกความเข้าใจของแต่ละคน ทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องได้ติดตามข่าวสารอื่นๆณขณะนี้ก็คือว่าการจะปล่อยให้สนชเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มสี่สิบเดิม นะครับยังขับเคลื่อนเพื่อที่จะถอดถอน นะครับรัฐบาลและสมาชิกสภา ชุดที่ถูกล้มกระดานไปนั้นเนี่ยนะครับ ว่าแต่ละฝ่ายก็ควรจะต้องไปให้ความคิดระหว่างกัน ผมต้องเรียนย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เมื่อรัฐธรรมนูญมันถูกยกเลิกไปแล้วจะมาดำเนินคดีสิ่งที่ผิดรัฐธรรมนูญได้อย่างไร เมื่อมันไม่มีคือพูดง่ายๆว่าจะดำเนินคดีใครว่าผิดกฎหมายเรื่องอะไรนั้นเนี่ย ถ้ากฎหมายมันไม่มีแล้วเนี่ยนะครับจะไปลงโทษเขาได้อย่างไร นี่ไปลงโทษตามอดีตรัฐธรรมนูญนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความจริงไม่ควรจะแต่งตั้ง คนที่เป็นสวกลุ่มสี่สิบหรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ซึ่งมีทัศนะทางการเมืองที่ชัดเจน ขับกลับเข้ามาไอ้พวกนี้ก็มีพฤติกรรมแบบนี้กันมาแต่ไหนแต่ไร แม้ว่าผู้ยึดอำนาจจะคิดอ่านไปข้างหน้าเรื่องความรองดองความสมานฉันท์ความยุติธรรมขึ้นภายในชาติ แต่กลุ่มนี้ก็ยังอยู่นะครับยังย่ำอยู่กับที่ นะครับพูดได้ง่ายว่าจะต้องบู๊ล้างผลาญกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่าให้เขาได้ผุดได้เกิดนะครับจะต้องจัดการ อดีตประธานวุฒิอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรอดีตนายกรัฐมนตรีอดีตสมาชิกรัฐสภา จะเอากันจะเป็นจะตายให้ได้ทั้งที่มันเรื่องที่นะครับมันเป็นเรื่องที่อยู่ในรัฐธรรมนูญปีห้าสิบและมันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจกันมากมายรัฐรัฐธรรมนูญปีห้าสิบพอเลิกพวกนี้ต้องหมดพูดได้ไงมันต้องจบไปลงสภาพ เพราะมันไม่มีอะไรที่มันเป็นความผิดและกฎหมายเลิกแล้ว นะครับให้ไปดูเนี่ยนะครับตอนวินิจฉัยคุณสมบัติของอดีตนายกคนหนึ่งเรื่องคุณสมบัติการเป็นสสเนี่ยพอยุบสภาแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่เป็นสสโดยอัตโนมัติศาลรัฐธรรมนูญจำหน่ายเลยบอกไม่ต้องวินิจฉัยเพราะเขาไม่ได้เป็นสสแล้ว ไอ้นั่นนะครับแค่ตำแหน่งสส แต่นี่เนี่ยนะครับผิดรัฐธรรมนูญและไม่มีรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยและคุณตั้งใจไปเอาผิดเขาอีก นะครับบรรยากาศแบบนี้แหละครับที่จะไปปลุก นะครับสิ่งที่เขานิ่งสนิทกันอยู่แล้วซึ่งไม่ควรที่จะกระทำนะครับแต่ก็พยายามกันเหลือเกินวันนี้ก็พยายามกันอยู่แต่เอากันเถอะครับว่า คือที่ทำกันไปกันมานั้นเนี่ย จะได้รู้กันว่าท้ายที่สุดว่าไอ้ที่ดำเนินการแบบนี้เนี่ยมันสวนต่อคำสั่งของตัวเอง นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการที่สมาชิกนะครับที่อยู่ในกลุ่มสังกัดปรากฏตนแสดงเจตนารมณ์กันมาตั้งแต่ต้น นะครับไม่ได้ฟังคำสั่งของผู้ยึดอำนาจเลย แล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมาสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นผมเองก็ยังแลเห็นว่ามันอยู่ขั้นตอนที่พอจะพูดจากันได้ความจริงไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมนะ ผมไม่ได้อยู่ในจำนวนที่เขาจะถอดถอนอะไรผมไปก่อน นะครับ เรื่องศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย แต่ผมดูบรรยากาศบ้านเมืองแล้วเนี่ยนะครับที่มันกำลังไปได้ด้วยดีนะครับรัฐธรรมนูญเลิกไปความจริงมันก็เจ้าแล้วสามร้อยแปดคนนี้ก็ต้องจบกันไปนะครับเพราะ เมื่อรัฐธรรมนูญไม่มีอยู่ก็หาความผิดในรัฐธรรมนูญนั้นไม่ได้นะครับแต่เอาเถอะครับว่าเรื่องนี้จะมีการฟังกันหรือไม่กันอย่างไรนั้นก็แล้วแต่กันแต่เพียงแต่ว่ากลุ่มที่ออกมาขับเคลื่อนนั้นไม่ได้มีการรับฟังนะครับในทัศนคติ นะครับที่ผู้ยึดอำนาจได้วางแนวทางกันเอาไว้เพราะสิ่งที่กระทำกันนั้นเนี่ยนะครับถ้าว่ากันตามข้อกฎหมายนั้นมันไม่มีข้อกฎหมายอยู่แล้วเพราะมันเลิกไปแต่เพียงแต่ว่าต้องการจะเอาไว้ได้ ถ้าการต้องการจะเอาไว้ได้ก็ใส่อยู่ในข้อบังคับไม่มีรัฐธรรมนูญที่มากล่าวอ้างแล้ว บรรยากาศแบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเรียนกับท่านทั้งหลายว่า นะครับเราคงอยากมีอีกหลายเรื่องราวที่จะได้มาสนทนากับท่านทั้งหลายต่อเดี๋ยวมาว่าเรื่องสองนักท่องเที่ยวที่ก่อเต่ากันต่อนะครับและเรื่องอื่นๆที่ยังค้างคานะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในช่วงสุดท้ายครับ ผมเองก็มีโอกาสได้สื่อสารกับบรรดาหมู่มิตร นะครับที่ประกอบสัมมาชีวะอยู่ที่นั่น นะครับก็พอทราบข่าวกันว่า ก็อยู่ในสถานอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ คือแม้กระทั่งว่า สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะครับซึ่งขณะนี้ก็เข้าใจว่ากำลังกำลังอยู่ในจุดที่ใกล้จับกุมคนร้ายได้